Here comes the music.
雪の進軍氷を踏んでこれが川やら肉さえ知れず馬は倒れぬ捨てても置けずここは伊豆こそびら駅の国ママよ来館一服やれば頼み少なやタバコが日本焼かぬ日頃に半にえ飯に生地命のあるそのうちはこらえきれない寒さの焚き火煙いはずだよ生気がいぶる。
กราบสวัสดีผมผมแคชเชอร์ผมวันนี้กับเกม World of Tanks Blitz นะผมกับวันอาทิตย์นะผมอ่า วันนี้ก็จะมาอัดคลิปชดเชยเมื่อวานนะผมเออ อ่า แล้วก็แล้วก็ทำไมเมื่อวานผมอัดลงคลิปเนื่องจากฉีดวัคซีน ผมฉีดวัคซีนมานะผมอ่าฉีดวัคซีนมานะผมแล้วก็ตอนนี้ก็ปวดแขนอยู่เลยนะผมโอเค ซึ่งวันนี้ก็มีการอัปเดตของ World of Tanks มานิดเล็กน้อยๆนะผมเออเล็กๆน้อยๆจริงๆนะผมก็มีการปรับ เปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามานะผมอ่าโหมดตัวนี้แล้วก็ เป็นอีเวนต์เรียกว่าว่าอีเวนต์ฮาโลวีนอ่าอีเวนต์ฮาโลวีนแล้วก็จะมีรถถังเข้ามาใหม่ แม่เป็นสายวิจัยของโปแลนด์ป่ะจะไม่ผิดนะผม ในร้านค้าก็ไม่มีอะไรแล้ว จะไม่ผิดนะผมจะเป็นสายรถถังของใหม่คือสายโปแลนด์มาทางของตรงนี้ใช่ไหม อ่าเจอผมของโปแลนด์มานะผมนี่ผมสายโปแลนด์เนาะสายใหม่นะผม อืมดูหน่อยสิแต่ละคันผมยังไม่ได้ดูเลยนะผม โอ้ผมกลมคลิกเลยเว้ย <laughs> เออน่าสนใจนะผมของของโปแลนด์ผมผมก็ผมก็ไม่เคยสนใจเล่นพวกสายของอาชาติตะวันตกเท่าไหร่นะผม อืม ให้ผลง่ายๆนะผมคือผมติดเยอรมันกับญี่ปุ่นกับอ่าอังกฤษอยู่นะผม <laughs> ก็เนาะจะมันนะผมไม่เป็นไรโอเค ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นรถถังที่มีชื่อว่า Chi Nu นะผมอ่าของญี่ปุ่นนะผม Chi Nu แล้วก็จะมาเล่นในโหมดใหม่ด้วยนะผมอ่าโหมดตัวนี้นะผมนี่โหมดนี้นะ เล่นในโหมดนี้ด้วยนะผม สวย Chi Nu นะผมอ่า ซึ่งก็เป็นรถถังญี่ปุ่น tier ห้าอ่า ที่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งอยู่แล้ว แล้วผมขอบอกอย่างนี้นะผมผมเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะผมเออ <laughs> คุณสังเกตได้ว่าผมไม่ได้อัพอะไรทั้งสิ้นเลยนะผมคือแบบวันนี้แบบมาลองมาลองของแบบลองของจริงๆนะผมไม่ได้อัพอะไรเลยผม รู้สึกว่า <laughs> มันจะไหวไหมนะผมคือผมเล่นเกมหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะผมถือว่าเก่งถือว่าปืนก็ปืนก็ไม่ได้แย่นะผม ก็ถือว่าดอกก็ร้อยกับอัตรากระโดดห้าวิก็ถือว่าคุ้มอยู่นะผมอืม ซึ่งก็ก็อุปกรณ์อ่ะอัพเป็นทางด้านของรถเร็ว อ่ามันอย่างเดียวเลยไม่ได้ไปอย่างอื่นพวกเงินไม่มี คือตอนนี้พยายามจะเก็บตังค์ซื้อตอนแรกจะซื้อไปทางด้านของอ่าทีอะไรว่าที ที ซี ซี ใช่ ที ซี ซี จะซื้อ ที ซี ซี เล่นแต่ตอนนี้คือจะเปลี่ยนไปเล่นจะไปซื้อของเจ้าทางด้านของอันเนี้ย อ่าของของอังกฤษคันนี้นะผม อืมมันชื่อภาษาอังกฤษเอาสยาวเลยอ่านไม่ออก <laughs> ขออภัยนะผมอ่านอังกฤษไม่ไม่ค่อยเป็นเนาะ มันจะเหมือนท่อ เอ็ม สี่ Sherman ทั่วไปนะผมเออแต่เป็นของอังกฤษเนาะแต่ดูจากลักษณะมันจะดูจากตัวถังแล้วมันดูยืดแบบ หนักยืดยืดมันยืดเยอะกว่าของเชอร์แมนปกติแล้วเนี่ย แต่ภาพรวมมันคือมันคือลักษณะเหมือนเชอร์แมนเนาะเออ ผมผมผมต้องชื่อว่าเชอร์แมนอังกฤษโนม <laughs> เชอร์แมนอังกฤษ ซึ่งผมผมจะเล่นคันนี้ผมเพราะเพราะว่าผมจะเล่นสายทางด้านซีซีอ่ะสลีผมลิ้นพัน เอฟ วี สี่ศูนย์ศูนย์ห้าใช่นะผมอ่า เป็นรถถังที่ ถ้าใครนึกถังถ้าใครนึกถึงไม่ออกใครนึกถึง Hellcat ที่กับหัวนะผมเออ Hellcat ป้อมจะหนาตัวถังจะบางแต่เชียนี่เหมือนกันนะผม เชียนี่เชียนี่คือหนักหนักเลยนะผมคือป้อมบางตัวถังหนาแล้วถามหน่อย Hellcat อย่างนั้นมันเอามันมันสามารถเล่นเล่นเนินได้พอพอกันป้อมมันยังกันกระสุนได้แต่คันนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย <laughs> คันขันถังยังกันไม่ได้เลยพูดง่ายๆคือมันคือเป้าซ้อมยิงหนม <laughs> เป้าซ้อมยิง ซึ่งผมเคยเอาหนึ่งแปดสามมายิงหัวมันระเบิดไปรอบหนึ่งหนม <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบยิงรางแตกนะผมเอาเฮดอีอัดหัวมันเนาะเออเพราะงั้นจะผิดเลือดมันน่าจะเหลือแบบประมาณพันสองพันแล้ว ไอ้พันพันห้าไปเล็กๆน้อยๆมั้งไม่เยอะมาก เอา เฮด อี หนึ่งแปดสามอัดหัวทีเดียวคือหายนะผม โอเคโอเคออกเคลไปไกลสามนาทีแล้วโอ้โห โอเคมาอ่านข้อมูลก่อนผมของเจ้าชินุนะผมอ่าชินุ โอเคผมเปลี่ยนหน้าแป๊บ โอเคเพื่อง่ายต่อการอ่านข้อมูลเหมือนเดิมนะผมซึ่งก็เว็บที่เอามาก็ War Tank Beach เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แป๊บนะผมอ่าขอเวลาเข้า Google ก่อน เออแล้วก็ผมขออนุญาตใช้เป็นธงญี่ปุ่นแทนธงอุทิศไทยเนาะเนื่องจากมันมีความเสี่ยงสูงในการใช้ธงอุทิศไทยเนาะ โอเคมาอ่านข้อมูลก่อนผมรถถังกลางไทสามชินุเป็นการดัดแปลง จากรถถังไทหนึ่งชิเนโดยใช้ป้อมปืนและปืนใหญ่ชนิดใหม่รถถังรุ่นนี้ถือเป็นรถถัง ที่ทรงพลังที่สุดของญี่ปุ่นในกลุ่มรถถังที่ผลิตจำนวนมากในช่วงสงคราม อย่างไรก็ตามมียอดการผลิตรถถังเพียงหกสิบคันเท่านั้นเนื่องจากการขาดแคลนส่วนประกอบและวัตถุดิบอืมก็สมควรนะว่ามันจะขาดแคลนเนาะเพราะเนื่องจากญี่ปุ่นเอาเหล็ก เอาทรัพยากรไปลงกับเรือหมดเอาหมดซะเลยนะผมเออ ไม่แปลกใจนะผมที่ทรัพยากรจะหมดนม <laughs> เล่นเอาซากเรือยามาโตะอ่ามุชาชิชินาโนะแล้วคันแบบลำไม่ใช่ลำเล็กๆเป็นลำใหญ่ด้วยนะเออ มันก็ไม่แปลกใจที่ทรัพยากรจะหมดเนาะโอเคผมมาเดี๋ยวกลับมาได้เลยครับผม โอเคมันก็ไม่แปลกที่มันจะผลิตมาน้อยเนาะเออเพราะว่าเนื่องจากก็ความจริงมันก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเนื่องจากญี่ปุ่นเป็นเกาะเนาะ การมีรถถังเยอะก็มันมันก็ไม่สำมันก็ไม่มีประสิทธิภาพมากเนื่องจากเราเราเป็นเกาะเออเราอยู่บนเกาะเออใช้เรือน่าจะคุ้มกว่านะผมอืม โอเคมา วันนี้จะเล่นเป็นทางว่าโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะโหมดโทษที่โหมดนี้นะผมผมเล่นเป็น Panther นะผมใช่ Panther ผม Panther จะเล่นดีมากในในโหมดนี้ผม ผมแนะนำนะอ่ะขอออกเรื่องแป๊บนึงนะผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผมผมแนะนำจริงๆนะบทนี้ให้เล่นเป็น Panther นะผม Panther อ่า Panther หนึ่งนะผมอ่า Panther หนึ่งเลย Panther แบบต้นฉบับคันนี้ลำนี้นะคันนี้นะผม อ่าผมแนะนำให้ให้เล่น Panther คันนี้ในในโหมดนี้นะผมเนื่องจาก มันมีหายตัวแล้วก็ชนแรงที่ผมเคยทำใน อี เอ็กซ์ อี นะผมที่ทำอันนั้นอะ คลิปอันนึงที่ทำไปนะผมของ Panther ซึ่งก็มันเถื่อนมากสำหรับนี้นะผมเอา Panther เล่นในโหมดนี้โกงมากผมแนะนำให้เอา Panther เล่นในโหมดนี้จะโกงมาก แต่ขี้เกียจซื้อแพงหนุ่มมันล้านหนึ่งหนุ่มผมซื้อ Chi Nu มาเล่นดีกว่าหนุ่มเออ โอเคปะเริ่มเกมกันเลยไปออกเรือไปไกล ผมคิดว่ามันน่าจะหาห้องไม่นานนั่นไงจริงด้วย มาแล้วสิเจออะไรบ้างก็ได้ โอ้รถถังสายใหม่เนาะของของโปแลนด์อิตาลี อาร์ พี สี่สิบสามอืมฮึ โอเคไม่มีอะไรน่ากลัวนอกจากไอ้แพสสี่กากอยนะแบบนี้น่ากลัวสุดละ โอเคมา เออ โอเค อืม ไป ญี่ปุ่นมาแล้ว งับพุ่งไป จะไม่ผิดอันอันอันนี้พีเท่าไหร่วะของของรถถังญี่ปุ่น <laughs> ลืม <laughs> คือผมไม่ทำของญี่ปุ่นมานานมากนะผมเออ นานนานกว่าของของอเมริกาซะอีกอะเออทำก่อนอเมริกานะผมแล้วก็ ไม่ทำอีกเลยเนื่องจาก อ่าตอนนั้นกำลังไปติดอะไรว่าติดรถถังของเยอรมันคือเก็บตังค์ที่ตอนนั้นเก็บตังค์ซื้อ อี ร้อยอยู่นะผม ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สนใจนะผมโอ้ยพูดเป็น อี เอ แล้วก็จำไว้ว่าญี่ปุ่นนะผมเกาะมันไม่มีนะผมก็ ระวังระวังด้วยแล้วกันนะผมเมื่อตอนนี้นะผม มันได้ชื่อว่ารถถังญี่ปุ่นเนาะ คุณก็รู้คุณก็รู้ว่านี่นี่คือรถถังญี่ปุ่นนะผมเกาะมันอีพิกอยู่แล้วเนาะ อู้สวัสดีอู้มันมาแล้วมันมาแล้วกาก้อยนั่นไง ไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่กากอย นั่นแหละสวยทีม โอ้มันแข็งมากโอ้โห นั่นแหละนั่นแต่ตายหัวไป <laughs> นี่ไง <laughs> โอ้โหมันกากอยไม่เถื่อจัดต่อ เออแล้วก็ที่ผมจะเล่นคือตอนนี้ผมคิดว่าผมจะผมจะเล่นเป็นทางด้านสายยันเกาะญี่ปุ่นนะผมอ่า นี่นะ เซโกเซกะมาไซ อ้าว ไม่ถึง โอ้ย โอ้ยยิงมืดตลอดเลยคือต้องขอโทษด้วยเนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเนาะ อืม สวัสดีเพื่อนเขายิงตูดหน่อยเขายิงตูดหน่อยเขาตูดหน่อย เขาตูดหน่อย ซ้ำหน่อยเพื่อนนั่นแหละสวย งั้นงั้น โอ้ เลยเช็ด มัมมามี่ยา พิซซ่ากันเลย มัมมามี่ยา มัมมามี่ยาโอ้ย เอ้ย อ่าสวัสดีเพื่อน อ่ามาผมผมผมจะตายแบบ ทหารญี่ปุ่นเลยกันจะสู้จนกว่าจะสู้จนกว่าตัวตายเพื่อองค์จักรพรรดิ เพื่อองค์จักรพรรดิเอือก โอ้พระเจ้าช่วย ทั้งหน้าทั้งทั้งทั้งด้านหน้าทั้งด้านข้างตายเถอะอย่างนั้นนะ เออ ถามว่ามันไหมมันมันคันนี้มันผมชอบอยู่ ผมว่ามันน่าต้องอัปเดตดีกว่านี้เพราะมันน่าจะน่าจะมันน่าจะสนุกกว่านี้นะผมอืมแต่ผมไม่ผมจะไม่ใช้เข้าใจไอ้ค่าประสบการณ์อิสระในการอัพนะผมผมขอผมขอตัวมาดูเกาะแป๊บหนึ่ง โอ้โหเกาะ โอ้โหเกาะ <laughs> โอเคสมแล้วที่เป็นหนังญี่ปุ่นไม่แปลกใจนะผมไม่แปลกใจจริง <laughs> ไม่แปลกใจที่เกาะมันจะอย่างนั้นนะผมของญี่ปุ่น เจอกากอยอีกแล้วเหรอ ไอ้ เค บี ทู สอง ดับเบิล เค บี ทู เว้ย double เค บี สอง <laughs> เออนั่นแหละไป เดี๋ยวพะคือตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นหมวดตายเกิดของผมคือผมเก็บตังค์คือเอาตังค์ไปซื้อเรโอพาร์ดรอเลยนะผม แต่มันไม่มานะผมมันเป็นหมวดนี้แทนนะผมเสียดายมากนะผม ถามว่าผมจะขายเรโอพาร์ดไหมไม่ขายเก็บเอาไว้นั่นแหละ คือไอ้หมวดตายเกิดอะมันจะมีอันหนึ่งคือกระสุนกระสุนคู่ผมซึ่งผมจะเอาเรโอพาร์ดไปเล่นนะผม อ่าคุณก็รู้นะผม <laughs> ถ้าใครไปดูดูวอลเพลงของฝรั่งนะผมคุณจะรู้ว่าเรโอพาร์ดเอากระสุนสองสองคู่นี้จะน่ากลัวขนาดไหนนะผมอืมบวกกับใช้กระสุน เอ พี ซี อาร์ นั่นแหละ มันนะผม อ้าว บางทีก็ไวไปนะเพื่อน โอ้ย ทำให้รู้สึกว่ามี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 ผมคนเดียวอยู่อยู่อยู่ตรงนี้วะ จิม ไม่จ๋า เอ้ยกากอยชิบหายละ เอ้ย กูตายตายไปนี่แหละ จะไปตายที่นี่เอือก มองเทง ง่า แง่ โอ้โห อืม อะไรวะเนี่ยสองกันนี้ What is that เอ่ออืม โอเคผมเดี๋ยวขอตัดตัดไปอีกเกมนึงแล้วกันนะผม โอเคผม ไปครับ โอเคครับผมมาเจอมาอยู่กันอีกเกมหนึ่งครับผม ไม่คิดเมื่อกี้ก็แพ้ไปผมเนื่องจากเป็นเจอการกออีปิกเกินผมแล้วก็ไม่ทุเรศมากนะผมชนแรงมาก ตอนนี้เราเจอไปแล้วนะโอ้ อ่าไม่ใช่เลยนะอ่าจำชื่อไม่ได้ของเป็นภาษาอังกฤษอะยานเกราะพิฆาตอังกฤษ ต้นแบบของเชอร์ชิลเนาะจำไม่ชื่อไม่ได้ชื่ออะไรเนาะ อาเชอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อาเชอร์ดิ อ่าลืมมาละใช่ไหม <laughs> แต่ผมแต่แต่แต่ผมเชื่อแต่ผมชอบชอบเรียกว่าเรียกว่าเรืออังกฤษเนอะเนื่องจากเงามันมันมันเหมือนเรือมากหนุ่ม โอเคถ้าใครนึกถึงนึกถึงไม่ออกให้คุณนึกถึงเรือไทยสมัยอ่านู่นนะที่คุณเคยดู ละครไทย หลังแปดแปดโมงของช่องเจ็ดอะคุณคุณจะเห็นหนังไทยอยู่ นั่นแหละมันแล้ว เรือมันจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะผมเออประมาณนี้นะผม แต่เป็นอันนี้เป็นของอังกฤษเนาะก็เลยก็เรียกว่าเรืออังกฤษนะผม แต่แต่แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรืออะไรทั้งสิ้นเลยเลยนะผมเออ แค่ชอบเรียกว่าเรือเฉยๆนะผม นี่นะ นี่นะ ชอบญี่ปุ่นอย่างนี้คือปืนปืนมันปืนมันเล็กนะผมและแม่นด้วยนะผม อย่าบังเชนี่ <laughs> โอเค อย่างงั้น มาแววปฏิซูแปดแท่ โอ้มองเทงไปเลยหนึ่งคัน ปิ้วอือเฮ้ยเด็ดหลบ <laughs> ทำอะไรได้ โซเอายิงตูดหน่อย อ้าวเด้งออก งานนี้ ไม่ได้ยิงตูดไม่เข้า บูเป็นไวมาก นั่นอะไรวะนั่นนะ ความเร็วอะไรกันนี่ กากอยคามิกาเซ่มาเลยกากอย ชนมัน ชนมันกากอยชนมัน กากอยฉันไว้ใจแกชนมันไม่ได้เพื่อน เฮลแคทก็ได้ นั่นแหละ นั่นแหละสวย ชัยชนะ <laughs> อืม โอเคสามเกมก็พอแล้ววันนี้เนาะไม่เล่นเยอะแล้วกันเดี๋ยวแม่งคลิปยาว <laughs> เดี๋ยวไม่ไม่เบิ้ลแล้วกัน ไม่เบิ้ลสีกับไอ้อ่า ดับเบิลยู ที tier แปดของเยอรมันเนาะ โอเคผมสำหรับวันนี้ก็จบเอาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยว part หน้าเนอะผมอาจจะไปอาจจะเล่นครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งในการแบบเล่นอีกครั้งหนึ่งก็คืออ่าอัพทุกอย่างให้ตันเนอะแล้วเข้ามาเล่นเนาะให้ดู อ่า ซึ่งไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าตอนไหนเนาะ <laughs> ที่แรกสิ่งแรกไม่รู้ไม่รู้จะตอนไหนเนาะ โอเคครับผม บายครับ